พะเยาฮือฮา หัวมันตีนช้างทานโดบด้านฮอร์โมนชาวบ้านป่าฝางหาหัวมันตีนช้างหรือที่เรียกกันทั่วไปคือมันมือหมี มันตีนเสือ ตามลักษณะคล้ายชนิดสิ่งของชื่อเรียกของแต่ละพื้นถิ่นนั้น ซึ่งมีขนาดใหญ่มหึมาน้ำหนักมากกว่า สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมบริเวณใต้ต้นลำไยในสวนของนาง ยันก้อนคำอายุ หกสิบเอ็ด ปีที่นำมาปลูกทิ้งไว้สำหรับหัวมันตีนช้างจะเป็นสีม่วงเป็นแง่งๆเกาะกันยื่นยาวออกมาขนาดใหญ่หนึ่งปีจะได้กินเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น นางยานก้อนคำอายุ หกสิบเอ็ด ปีเล่าว่ามันดังกล่าวตนเองได้นำมาปลูกบริเวณใต้ต้นลำไยในสวน มาทุกปีและเป็นที่แปลกและผู้คนสนใจกันมาก
ไปไหน
มันตีนช้างปลูกง่ายขายได้ราคาใช้เป็นอาหารได้ทั้งคาวหวานมีรสชาติหวานมันกรอบอร่อย ส่วนขนาดที่ตนเคยปลูกขุดขึ้นมาใหญ่สุดกว่า สามสิบถึงห้าสิบ กิโลขายกิโลละ ห้า บาท ซึ่งจะปลูกไว้รับประทานและขายหนึ่งปีจะมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นที่จะได้รับประทาน เพราะอุดมด้วยวิตามินป้องกันโรคบางชนิดและเชื่อว่าเป็นอาหารโดบด้านฮอร์โมนได้อีกด้วย
กิโลห้าบาท แต่ถ้าเขาไปขายจะตีเจ้าปูมากับปะหมกเอี้ยเจ้าแต่ตีมันงามๆมันก็ไถใหญ่กว่านี้
อืม ครับ
เจ้าปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่ง
ครับ เปิ้น
แต่แต่เขาจะไปเนี่ยจะเนี่ย เป็นของหวานก็ได้เนี่ยเป็นอันเอาไปทำข้าวเกรียบเนี่ยอย่างก็ได้
ขายจะได้ครับ
กิโลห้าบาทเจ้า
กิโลห้าบาทนะหัวหนึ่งนี่ตกประมาณกิโลครับ
อันนี้ไทย
ถึงห้าสิบ
สามสิบปุ่นอะ
สามสิบโลนะครับ
เจ้า ปีนั้นมันจะออกข้าง เขาปลูกมันปลูกเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยเขาจะปลูกแล้วเขาจะมาเก็บ เดือนเนี่ย
ครับ
หน้าเนี่ย แก่ดิ